นี่เรียบร้อยดีไหมอย่าให้โดนจับได้อะ
เรียบร้อยดิพี่ ไม่มีใครจับได้หรอก รีบตามมันไปเร็ว
เออฉันไม่ช้าแบบแกหรอก
อืม ถาดมันดูปิดไม่ค่อยสนิทนะคะ ขอโทษทีค่ะพอดีฉันน่าจะขับรถไม่ดีเอง
อืมข้างในก็ปกติดีนะแต่เขาโรยผงอะไรมาให้เยอะจังเลยคะ
ปกติดีนะคะ ทั้งหมดร้อยสี่สิบบาทค่ะ
ฝากถือหน่อยค่ะ นี่ค่ะค่าอาหารพอดีไม่ต้องทอนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นี่มันผงอะไรเนี่ย
นังกี้ ไหนบอกว่าเรียบร้อยดีไง กล่องก็ปิดไม่สนิทอยากโดนจับได้หรือไง
โหพี่ มันไม่ใช่ง่ายนะ วันหลังพี่ก็ลองทำเองดูสิ
กินเยอะซะด้วย สงสัยคงได้นอนทั้งวันน่ะ
ชิลเลยดิ อย่างนี้เราก็ยกไปทั้งบ้านได้เลยปะ
จะบ้าหรือไงจะแบกไปยังไง มีรถบรรทุกมั้ย
เฮ้ยพี่พี่พี่ มันกำลังจะสลบแล้วพี่
โอ๊ย โอ๊ย ทำไมมันหนักหัวแบบนี้เนี่ย โอ๊ย นี่มีคนวางยาฉันเหรอเนี่ย
พี่ หิวอ่ะ ขอกินชิ้นหนึ่งได้ปะขอบขอบก็ได้ มันคงไม่โดนยาพิษหรอก
จะบ้าหรือไงนี่แกจะมากินหรือมาขโมย รีบหยิบแล้วรีบไปเร็ว
เออเออเออแล้วอย่าลืมเอาทีวีไปด้วยล่ะ
จำไว้นะกี้ พวกมันอยากรวยและก็โง่กันเองทำไมล่ะ
ใช่ นึกหน้ามันตอนกินพิซซ่าอย่างอร่อยอร่อยแล้วโคตรตลกเลยว่ะสมน้ำหน้า พี่ว่าคันนั้นมันขี่ช้าไปปะ
นั่นดิ แบบนี้ก็หวานแล้วแหละฮักกี้พร้อมแล้วลงเลยนะ อย่าพลาดแบบเดิมอีกอะ
โอ๊ยฉันไม่พลาดหรอกครั้งที่แล้วฉันพลาดนิดเดียวเอง
แกปิดถาดดีแล้วใช่ไหม
ดีแล้วฉันใส่ยาไปเยอะกว่าเดิมด้วยเผื่อเราจะได้มีเวลาเยอะ
เยอะกว่าเดิมอีกเหรอ คือมันตายขึ้นมาเราซวยเลยนะเว้ย
ตายก็ช่างมาดิอยากจะกะเองช่วยไม่ได้
บ้านหลังนี้เราเคยปล้นแล้วนี่หว่า
เออว่ะจริงด้วยพี่ เฮ้ยพี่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 ดูดิมันซื้อทีวีมาใหม่ด้วยอะ
ดีเลยจะได้ขโมยมันอีกรอบหนึ่ง
ขอบคุณค่ะ
โห วันนี้กินพิซซ่าคนเดียว ไม่มีใครอยู่บ้านเลยอะ ดีจังเว้ย
พี่พี่พี่วันนี้มันอยู่บ้านคนเดียวด้วยอะเราสบายแน่เลย
แกก็อย่าเหลิงนะกี้ รีบจัดการเดี๋ยวมีคนผ่านมาเห็นเอา
อื้อหือพิซซ่าอร่อยจังเลยอะ
โหพี่พี่พี่ดูดิแบบเนี้ยหลับทั้งวันแน่
เออรู้แล้วสะกิดอยู่นั่นแหละ เฮ้ย
โอ๊ย ทำไมมันเวียนหัววะเนี่ย เฮ้ย ทำไมมันมืดไปหมดเลยอะ โดนวางยาเหรอวะเนี่ยเรา
เฮ้ยพี่พี่พี่มันหลับแล้วพี่
เออไปรีบเข้าไปได้แล้วเร็ว ไปรีบไปขนของเร็ว
พี่ดูดิ รอบนี้มันหลับยาวแน่ เราเลือกของได้ทั้งวันเฮ้ย มันโง่จังเลยอะพี่
เออรีบๆเถอะเผื่อไปบ้านอื่นต่อ ดูนี่สิ
อุ้ยไส้หมู อีกอันนึงอีกอันนึง โอ้ย เพชรอะพี่ดูเงินดิ เงินเยอะมาก พี่ฉันว่าฉันเอาไปเยอะแล้วนะพี่จะเอาอะไรอีกไหม
พอละ แค่นี้ก็หลายแสนละไปรีบไปกันเถอะเดี๋ยวมันตื่นเอา
โอ๊ยไม่ตื่นหรอกพี่ยาสลบล้มควายขนาดนั้นอะ เฮ้ย
เฮ้ย
มันหายไปไหนแล้ววะพี่
มันหายไปได้ไงอะ
ทำไงดีพี่ทำไงดี
กี้ใจเย็นๆใจเย็นๆเรารีบไปที่รถกันก่อนดีกว่า
โอเคโอเค
ไป เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย รถหายไปไหนวะเนี่ย
เมื่อกี้มันยังอยู่ตรงนี้นี่หว่า
เฮ้ยพี่ทำไงดีอ่ะฉันไม่อยากโดนจับได้อ่ะทำไงดีฉันอยากกลับบ้านแล้วว่ะ
กี้ สติ เราจะไม่โดนตำรวจจับ รีบกันแยกไปหาเจ้าของบ้านก่อนก่อนที่มันจะโทรแจ้งตำรวจ
เออ อยู่ไหนวะ นั่นมันลูกพวกเรานี่พี่
นางโรคจิต แปลว่า มันรู้สิ่งที่พวกเราทำมาตลอดเหรอ
โอ๊ยพี่โอ๊ย ฉันจะทำยังไงดีอะฉันทำไมชีวิตฉันต้องมาเจออะไรแบบนี้ด้วยอะพี่
หนังนี้มัน น่ากลัวกว่าโจรซะอีก พี่ว่าเรารีบไปเถอะ
ไง หาฉัน หรือว่าหามอเตอร์ไซค์อยู่เหรอ แต่ถ้าเกิดว่าหาฉันเนี่ยฉันอยู่นี่ แต่ถ้าหามอเตอร์ไซค์เนี่ยก็ไปหาที่สถานีตำรวจก็แล้วกัน
หมายความว่าไงอ่ะนางโรคจิต
ฉันเอามอเตอร์ไซค์พวกแกเนี่ยไปให้ตำรวจแล้ว พร้อมกับรูปหลักฐานว่าพวกแกเนี่ยมาทำอะไรที่นี่ พวกแกไม่ต้องรีบไปไหนหรอก รอตำรวจอยู่ที่นี่แหละไอ้พวกสารเลว
แกนั่นแหละสารเลว แกหลอกเหรอว่าแกกินพิซซ่า แกรู้ได้ไงว่าในพิซซ่ามันมียานอนหลับอ่ะ
รู้ได้ไงอะเหรอ
นี่จ้ะพี่แอน
ขอบใจจ้ะ
นี่ค่ะ
<laughs> เฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย ทำไมมันมึนหัวแบบนี้อะ แล้วทำไม ทำไมตัวเหมือนไม่มีแรงเลยอะ เฮ้ย เฮ้ย โอ๊ย นี่ นี่ฉันโดนวางยาเหรอวะเนี่ย
พี่ พี่ว่ามันหลับยัง
เบาๆดิ เดี๋ยวมันยังไม่หลับ พี่ว่ามันหลับละ
งั้นเดี๋ยวพี่ไปดูของมีค่าตรงนู้นนะ เดี๋ยวฉันเนี่ยจะไปดูของมีค่าข้างบน เรียบร้อยแล้วพี่ ไปกัน
เฮ้ย ฉันหลับไปตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทีวีฉัน ทีวีหายไปไหนอะ ทอง เพชร หรือว่า ขโมยขึ้นบ้านวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ทองฉัน เพชรฉัน โทรทัศน์ฉันหายหมดเลยอะเฮ้ย กล้องวงจรปิด หืม อีพวกหัวขโมย ฮัลโหล แก แกยังขี่เดลิเวอรี่ส่งของอยู่หรือเปล่า ฉันมีเรื่องให้ช่วยอ่ะ
ฮัลโหลค่ะ
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฉันเป็นคนสั่งพิซซ่าเมื่อเช้านี้นะคะ คุณรู้ไหมคะว่าข้างในพิซซ่ามียาสลบอยู่ ของฉันที่บ้านโดนขโมยไปหมดเลยค่ะ คุณรู้เห็นอะไรบ้างไหมคะเนี่ย
ฮะ ฉันไม่รู้เรื่องอะไรเลยค่ะ ฉันรับมาจากร้านก็ไปส่งคุณเลยนะคะ ฉันว่าตอนนี้คุณไปแจ้งความไว้ก่อนดีกว่านะคะ
ใครโทร ฮัลโหล
ฮัลโหลพี่แอน ไอ้พวกโจรที่วางยาในอาหารอะที่มันปล้นพี่มันออกอาละวาดอีกแล้วนะ
เหรอ ได้เวลาสนุกแล้วสิ
เอาไงต่อดีพี่ ให้ฉันขับบ่อยขึ้นไหม
ได้ เดี๋ยวแกเนี่ยขี่มาส่งที่บ้านฉันอย่างเดียวเลยนะ เดี๋ยวฉันโอนตังไปให้ เดี๋ยวแกแกล้งขี่มาส่งเช้ากลางวันเย็นเลยนะ
โอเคจ้ะ โอเคจ้ะ
โอเคจ้ะ ไอ้พวกหัวขโมย หืม พิซซ่าอร่อยจังเลยอ่ะ
ทั้งหมดเป็นแผนของแกงั้นเหรอ แกหลอกให้พวกฉันมาติดกับแกอย่างนั้นเหรอ
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริงอ่ะ เรากำลังจะโดนจับใช่ไหมอ่ะไม่จริงใช่ไหมพี่ ไม่จริงใช่ไหม
พวกแกเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า ฉันไม่ได้หลอกแก แกต่างหากที่หลอกฉัน คราวก่อนเนี่ย พวกแกก็ขโมยของฉันไปเป็นแสนเลยนะ
โถ่ย แล้วแกมันโง่เองนี่หว่า พวกฉันก็ต้องใช้เงินเหมือนกัน
แกยังไม่เลิกแถอีกเหรอ ฮะ ยังไม่มีสำนึกอีก แล้วฉันเนี่ยไม่ต้องใช้เงินหรือไง ฮะไอ้พวกหัวขโมย ตำรวจใกล้มาแล้ว พวกแกเนี่ยได้นอนคุกยาวๆแน่
โอ๊ยโอ๊ยอย่าจับฉันเลยนะคะ ว่าพวกฉันขอโทษค่ะ
เออคุณครับ เรามาคุยกันดีๆเถอะนะครับ เดี๋ยวพวกผมจะคืนของกับคืนเงินที่ขโมยมาทั้งหมดเลยนะครับ คุณอย่าแจ้งความจับพวกผมเลยนะครับ นะครับ นะ
ไม่มีทาง ฉันไม่ได้อยากได้เงินคืน แต่ฉันอยากให้สังคมเนี่ยมันดีขึ้น โดยที่เอาพวกแกเนี่ยเข้าคุก ทำอะไรก็ย่อมได้แบบนั้น พวกแกเนี่ยแต่ยังไม่ใช้กรรมในคุกเหอะ
โอ๊ ไม่อยากติดคุกอ่ะ